โค้ชมาไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ เอานักกีฬาลงมือเลยนะครับแข่งขันเลยเพราะว่าโค้ชปกตินี่มันมีอยู่ทุกที่ทุกสนามนะครับ
มีกีฬาเมื่อวานนี้บอกว่านี่นะ เป็นความจริงหรือไม่ความจริงผมก็ประกาศไปตามที่ได้รับทราบมานะครับ ตอนแรกเล่นอยู่ดีๆนะครับ
เก่งที่เก่งๆหรอก
เปตองครับเปตองครับโยนอยู่ดีๆปั๊บ
แล้วพอได้เรียนพลาดหลายข้อมูลฉะนั้น แต่ที่เก่งๆเนี่ยแต่
กำลังแต้มจะนำ
เก่งเยอะเรียน
พอพอเดินไปเท่านั้นแหละ เล่นไม่ได้ตีก็ผิดก็พลาดเป็นความผิดอยู่ที่ใคร
พอ
กอไก่พอ
พูดตรงๆเลย
ขอไข่ผู้คุมสอน
ครูซ้อมอยู่นี่มีอยู่สาม
เออ
คอควายคนชม
นั่นนักฟุตซอลบอกนักฟุตซอลกับนักตะกร้อ
เอาของเราบอกพอผิดอ่ะ
ไปเบิ้งเห็นอย่างหนอ
เห็นอยู่แต่เคยกินจ้าเจ้าเจ้าเนี่ยเปิด
ไปเบิ้งนี่ยังก็ต้องเบิ้งหรอก
แอบเบิ้งอยู่ไกลๆพี่
หัวเนี่ย
เอ
หรอ
เนี่ยจัดจ้านกันจัดจ้าน
อไปให้กำลังใจอยู่ใกล้ผู้ผู้บริหารน่ะ
จะจัดจ้านว่า จะเป็นดวงของแกหรือเปล่าจะได้จัดจ้านอยู่เด้
นักกีฬาตั้งใจตลก ตีผิดตีพลาดเลยแพ้สามบาท
คือ คือ คือเห็นพอไปแต่มันเกรงนะ
เออ
กลัวว่าจะทำไม่ถูกนะ
สิ่งแบบสิ่งกับ
เออ
คือตั้งใจเล่นเกินไปนะ
สิ่งกับเชือก
พอก็หวังดีให้กำลังใจบัด
พอก็หวังดี
ตอนนั้นแกเล่นน่ะเรียกว่าจัดจ้าน
เลยเป็นแพ้ซ้ำ
ว่าไปโทษพันลงเลย
แกไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ก็พันลงเนาะ
เสียสองลูกต่อกันเลย
พันลงไม่ดึงพอไว้
เออใช่
เข้าห้องแอร์เนาะ
นักตะกร้ออะไรพวกนั้น
แต่ก็เนี่ย
เออดูโอกาสใส่ตีนแล้วบังคับบอลเข้าจุดบอลมือตั้ง นี่
ตรงนี้ก็เป็นโกไงมันต้องหับ
เล่น เออ
เบอร์แปดเป็นโกโกฟุตซอล
ตอนนี้นักกีฬาที่กำลังแข่งขันนะครับเปตองนี่ไม่ต้องพูดถึงครับตั้งแต่เช้านะไม่มีพักนะครับตลอดเปตองนะฮะ นะ กรรมการก็โอ้โหต้องขอบคุณกรรมการนะครับสุดยอด สามทีมทีมพลังหนุ่มนะครับ คุณครูชำนาญคุณครู เอ่อ ว่าที่ร้อยพันหรือพันตีแล้วนะ
ว่าที่ร้อยตรีทินกร
ธินกร
วงพัฒน์
วงพันแล้วก็อาลี
อาลีศรีลาศักดิ์
ศรีราศักดิ์นะครับ
เจ้าของรถหลายคันนะครับ
เจ้าของรถหลายคัน
ครับ
เมื่อวานนี้ไม่อยู่
อย่างอื่นก็เยอะนะ
เมื่อวานนี้ไม่อยู่
คอมพิวเตอร์ก็หลายเครื่องนะครับ
เมื่อวานนี้ขออนุญาตแต่วันนี้นี่ไม่อนุญาต นะอาลี แล้วฟุตบอลนี้นะครับคู่ชิงที่สามนะบ่ายสองโมงนะครับสิบสี่นาฬิกาตรง ประชาสัมพันธ์ให้โรงเรียนที่ชิงที่สามมีโรงเรียนบ้าน ขามเปี้ยและก็โรงเรียนบ้านนา โพใช่ไหม โอเคที่ชิงที่สามนะครับและชิงที่หนึ่งก็คือดงน้อยกับเอื้อก่อนาดีนะครับเพราะฉะนั้นฟุตบอลนี้ก็ คู่ชิงที่สามก็เตรียมนะครับตอนนี้วอลเลย์บอลชายก็เริ่มทำการแข่งขันไปแล้วนะครับ แต้มนี่ผมอ่านหนังสือไม่คือหนังสือมันตัวหนังสือมันอยู่ไกล แต่มีทีมหนึ่งที่อยู่ทางขวามือที่นำไปแล้วเก้าต่อสี่นะครับ
รู้สามสี่
เพื่อให้การแข่งขันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยแล้วก็จบลงด้วยเวลาอันสมควรนะครับก็ฝากโค้ชและนักกีฬาด้วยนะครับเซปักตะกร้อหญิง
พวกพวกเราบริหารทำไมเนี่ยเงียบ พวกผู้บริหารทำไมคือเงียบเลย
นายินนาโอนาคอยพัฒนาของท่านพ่อเจริญพร
อยู่ในห้อง โอ้โหเขาผู้บริหารก็ไปใส่หมด
แล้วก็ นาโพของท่านพ่อสว่างโกสาแสงนะครับ
ไม่เห็นนางแต่แต่จากคือเห็นเจ้ามือเศร้าไปคือเงียบเงียบเงียบผมก็
ก็เตรียมนะครับเซปักตะกร้อหญิงบ่ายสองโมง
แล้วไปเล่าบ่
ฟุตบอลคู่ชิงที่สามนะ
มันเศร้าหลายอยู่เลยมันมันมัน
บ่ายสองโมงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้วอลเลย์บอลหญิงก็กำลังจะทำการแข่งขันวอลเลย์บอลชายก็กำลังแข่งขันเซตที่หนึ่งนะครับ
สูสีได้บ่วันนี้บอกก็ที่ที่สามนี่ก็ได้
ไอ้ฟ้าเหมือนกันนี่มันฟ้าไหนลงน้อยฟ้าไหน
ฮะ
นาโพกระแพงวะ
คือเล่นมันเล่นสูสีก็เล่นสไตล์จังหวะคือกันจริงจังหวะคือกันนะ
มันมันเหมือนกันและสีเดียวกันเนี่ยนะ
นะ
กางเกงก็เหมือนกัน
ที่เขาเอื้อก็คือเขา
หรือไหม
ที่ไปกระสามเซต เขาไม่มีลูกหนักหวือหวาแต่เขามีการเคลื่อนไหวเขาเร็วมือเขาพลิกแป้งเขาเล่นหน้าเล่นเลย แต่ผมถ้าผมตบได้ผมตีแรงๆมันก็มีโอกาสเล่นกลับมาเล่นหน้าได้ได้กับมีโอกาสถ้าผมตีหนักได้โอเค
ไหนหัดแพงอยู่ทางไหน ขวาหรือซ้าย ซ้ายหัดแพงขวานาโพ โอเคนะครับเอาหัดแพงนะตอนนี้หัดแพงตามอยู่ห้าไอ้ตั้งนำอยู่เก้าต่อแปดนะครับวอลเลย์บอลชายนะครับ
ถ้าผมตีหนักได้ตีตั้มตั้มได้ตัวมันผมก็เขาชนะ แต่ว่าตบให้เขา เกี่ยวบอลให้เขาเล่นได้
อาหัดแพงอยู่ทางซ้ายนาโพทางขวาโอเคอ่ะทีนี้วอลเลย์บอลหญิงภูกระแตสีส้ม นะฮะ
จังหวะมือเล็กน้อยพร้อมไหนมือมันค้าง
แล้วก็ขับเปี้ยสีขาวน้ำเงินนะครับก็เริ่มทำการแข่งขันแล้ว
มันเป็นถ้าขึ้นสูงสูงเมื่อเช้าเล่นกับเปี้ยเล่นดีอยู่เนาะ
กรรมการตัดสินบน
คือสูงสูงมันจะลงตอนบ่ายตีจ้าตีได้ได้ตอนเล่นกับข้างได้
อาจารย์บรรจงนะครับ คุณครูบรรจงแล้วล่างคืออาจารย์สันตินะฮะ
กับรั่ว ตอนเล่นมาเล่นกับขาเล่นบ่ได้เลยครับเล่นตอนตอนนัดปีเล่นบ่เป็นเลย
ฮะ
ได้เล่นเขาสามเซต ปีที่แล้วเกือบแพ้เขา ดิวคู่ไปเขานำสองเซตสุดท้ายมาเอา
อันนี้คู่ชิงที่คู่ชิง
แปดสิบแปดต่อสิบหก
อันนี้คู่ชิงที่สามชิงที่สาม
เซตสุดท้าย ไปเขาไปก่อนสองสามแต้ม
ของเราผูกแตชิงที่สามนะ อ่าชิงที่สามขับเปี้ยนะครับชิงที่หนึ่งก็คือบ้าน เรื่องก่อเรื่องก่อนาดีกับนายอินนะวอลเลย์บอลหญิงนะครับ
เขาก็ตีกินกันยากว่าเล่นก่อนเลยมันเล่นทางเดียวกัน ปกติก็เสียง่ายง่ายนะก็เสียง่ายง่าย ลูกข้าวไม่มือวาคือกันแต่สูสีแต่ตอนนั้นตีจะว่าเซฟบอลดีกว่าได้เจอกับผม มาครับเปียนะ ครับเปียมันจะเซฟบอลดีกว่าและลูกเสิร์ฟมันจะดีกว่าปกติ เสิร์ฟไม่ค่อยเสีย
ครับตอนนี้เราก็จะไม่ ไม่จะไม่ขอภาคสนามใดสนามหนึ่งนะครับวอลเลย์บอลหญิงก็จะไม่พากวอลเลย์บอลชายก็จะไม่พากขอดู ขอขอดูคะแนนนะครับเดี๋ยวจะดูคะแนนไปเองนะครับว่ามีสองสนาม นะครับ
ดีแล้วพวกภาคมันต้องทำลายสมาธิ ฝากตัวผมนึงมันน้อยๆเลยก็บ่ได้
เดี๋ยวทีมงานโฆษกและประชาสัมพันธ์ที่กองกลางก็
เอาไว้เสิร์ฟแล้วเนาะพูดจุกพอแล้วกัน
ก็ขอประชาสัมพันธ์เป็นระยะเป็นระยะนะครับ
เสิร์ฟก็บ่ได้บ่เนี่ยเงี้ยมือซื่อๆนี่บ่แท้
อ้าว ที่มองเห็นสกอร์ตอนนี้ก็คือทางวอลเลย์บอลชาย นะครับวอลเลย์บอลชายหาดแพงนะกับนาโพนะครับ
เออมันดอกน้อยบ่ ดอกน้อยนะเออ
ดอกน้อยแล้วเอาผิด
อ่าฟุตบอลขามเปี้ยก็ลงมาวอร์มแล้วนะครับเหลืออีกสิบสองนาที นะคณะกรรมการพร้อมนะนักกีฬาก็เตรียมลงมาวอร์มได้เลยนะครับฟุตบอลนะครับคู่ชิงที่สามครับ ระหว่างขามเปี้ยกับนาโพนะครับ เดี๋ยววันนี้ทีมงานนักพากย์คนจังโพนะครับก็ทำหน้าที่นะ
ฟุตบอลชิงที่สามก่อนสุวรรณเนาะ โอเคโอเค
เวิร์กดีขนาดนี้คือมากับเกียร์ ต้องสลับขาตำแหน่งขามันได้หน่อย ขยับขาเรื่องน้อยผมซื้อได้ซื้อนั่นเนี่ยอยู่บ่ตีนเลย ขาสาย สุดท้ายที่ไหนไปซื้อตัวเขาว่าเอาเลยเลย <laughs> บ่ได้ ไปเศร้าได้น้อยเจ้าเล่นพลาดหลายซื้อเลยไปเศร้า บ่เรียกว่าใช่นะมักมักมัก กระเทยมันตีทีมตีขว้างหลายเนี่ยเบอร์หกแดง สุดท้ายตีตามนี้สามสี่ลูกแล้วเข้าสู่ลูกเดียวว่าเอา เอาไปไม่ได้คุ้มตีให้นะตบตบว่าเอาไว้พออยู่แล้วมันตบปั่นสามเมตรฝัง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  หลายสัว แกยาลูกแค่ทำใจแล้วก็ดีกว่าวะ สุดท้ายได้เจ้าละวัดเทตีตั้งเรียนหาลูกตัวตัวลูกแค่ได้คอยไล่ขึ้นมาหาลูกตัวตัว
นักกีฬาฟุตบอลนะครับคู่ชิงที่สามนะครับ
จากสิบหกไปยี่สิบสองอย่างนั้น
ตอนนี้
เออนั่นเอง
คำเปี้ยนะฮะ
แบบ
นโพ
มันเอาลูกมาบีบแล้ว
ขับคำเปี้ยเนาะอยู่ในสนามนะครับ
เวลาเริ่มเสียก็ยังแบบ
วอร์มรอแล้วนะครับยังเหลือนโพนะครับกรรมการท่าน พร้อมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวเหลืออีกเจ็ดนาทีนะครับเราก็จะลงสนามการแข่งขันคู่ชิงที่สามนะครับ ตอนนี้ไม่ลอย เร็วๆหน่อยนะควบคุมเครื่องเสียงหน่อยจารย์ชินุพงศ์นะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปสนามวอลเลย์บอลสักหน่อยนะครับ ตอนนี้วอลเลย์บอลกำลังแข่งขันวอลเลย์บอลชายนี้ เอ่อทางทางทางด้านดงน้อยเนาะ น้อยกับหัดดงน้อยนะครับ หาดแทงหาดแทงกับนาโพเนาะ วอลเลย์บอลชายนะครับตอนนี้แต้มขึ้นมาที่ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามกับสิบ
นาโพนาโพเต
สิบหกหรือสิบเจ็ดนี่สิบหกนะฮะ
ว่าหาดแพงกับนาโพเตแพงกับดงน้อย
ก็ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็ดูวอลเลย์บอล
แล้วพวกบริษัทมาเรียกว่าใช่
บอล
ไปก่อนนะครับทั้งชายและหญิงนี้นะ
ฟุตบอลนะไหม
ส่วนเปตองนี้เราไม่สามารถที่จะ
นี่นะนั่งอยู่ดิสลา เอาลงซื้อ
เอ่อพากแต้มได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเปตองนะ
สนามตะกร้อ
ปิดทองใต้ตูดพระนะครับเปตองนี่นะครับ
แข่งขันมาโรงเรียนบ้าน ภูกระรอกนะครับส่งนักกีฬาเข้าไปปรากฏว่ามีเบอร์อยู่แต่ว่ากรรมการไม่ให้ทำการแข่งขัน เพราะว่านักกีฬาทุกคนใส่เบอร์หกทุกคนเลยนะครับ
ช่วยแกหน่อยเบอร์หกนี่ทำไมใส่เบอร์หก
ร้านมันมีบล็อกเดียวนะครับ
เซ็งเลย
แล้วทำแต่เบอร์หกนะครับ
อ่ะมาดูวอลเลย์บอลต่อนะพี่ ไอชิดนุพงศ์ ไอรุด สามชื่อเลยเว้ย
สามชื่อนะครับแต่มีสามชื่อเยอะแต่ชื่อนะครับอย่างอื่นไม่เยอะเท่าไหร่
อ่าตอนนี้ภูกระแต นำยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับส่วนวอลเลย์บอลชายก็ มีทีมอยู่ซ้ายมือนี่ตักสองต่อแปดนะครับ อ่ะ คณะกรรมการรายงานผลการแข่งขันก็แล้วกันนะครับเวลาสิ้นสุดการแข่งขันนะครับ วอลเลย์บอลนี้ทีมเรียนบ้านขามเปี้ยนะไปวอร์มรอแล้วครับ นาโพนี่ยังไม่เห็นลงสนามไปวอร์มนะครับ โอ้ขามเปี้ยจริงเลยครับเอาจริงขามเปี้ยเนี่ยผอ.กุศลวรรณวงศ์เนี่ยพี่กุศลเนี่ยมาตั้งแต่วันแรกเลย นะครับมาให้กำลังชกข้ามไป เอาภูกระแตเอาข้ามมานะ ตอนนี้ยังยังไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ยังไม่เห็นมีตบมีอะไรเลยนะครับยังไม่ตื่นเต้น
เจ้านันชินพลชายบอกว่าเดี๋ยวรอได้อินลงจะได้ตบให้ดู
โอ้ เราตบหรือเขาตบ
ก็ตบทั้งสองทีมนั่นแหละครับไปบ้านถ้าแพ้โดนเมียตบอีกแน่
อ้าวพอดีแล้วทีมงานได้หนุ่มคุณตรงภูมาแล้ว นะครับสมนึกคำประพานะครับรับงานเละนะครับเบียร์เลี้ยงได้เบียร์ขวดหนึ่งนะหลังจากเลิกงาน นะครับทีมงานหนุ่มคุณตรง
โดนเปิดมาแล้วเบียร์ก็เปิดมาแล้วเหลืออยู่ครึ่งขวด
ทีนี้หัวหน้า หัวหน้าก็จะมอบให้กับ นะครับ
ท่านสมนึกคำประภามาแล้วก็ เชิญรับหน้าที่ไปเลยนะครับขึ้นสู่
เออ เดี๋ยวช่วงนี้ฟุตบอลยังไม่ลง
ทางการ
ตอนนี้วอลเลย์บอลก่อนนะเพราะตอนนี้ก็ทำหน้าที่ วอลเลย์บอลก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าฟุตบอลลงก็ก็คงจะไปที่สนามฟุตบอลอ้าวเชิญครับทีมงานไอ้ไอ้หนุ่มคนตรงภู
คนเทิงภู
ครับไปเลี้ยงนี่ รับเป็นขวดได้ไหมครับ
อ๋อเป็นขวดบอก
ไม่รับเป็นแบรนด์
แต่ว่าครึ่งหนึ่งเขาเปิดไปแล้วเขากินฟุตบอลให้นอก
ในการชิงที่สามครับวอลเลย์บอลคู่นี้ครับระหว่างโรงเรียนบ้านปุกแตพบกับโรงเรียนบ้านขามเปีย
โอ้ แต่ผ่อนเสียงลงเสียงดีขนาด <laughs> มันดังโพด
ผู้ผิดหวังเมื่อเช้านี้นะครับ ทีมงานภูกระแตก็นั่งซับลาบอยู่ คุณครูแปรเนี่ยถ้านั่งตรงนี้เมื่อเช้าเนี่ยเข้าชิงแล้ว ภูกระแตขึ้นไปยี่สิบสี่ต่อสิบห้าครับ คุณครูวราวิทย์โค้ช ผู้ฝึกสอนของภูกระแตก็นิ่งเหมือนเมื่อเช้า เอาไปเลยครับบัตรเติมเงินท่านละ คุณแม่โค้ชก็ยังอยู่เหมือนเดิม
เอ่อสมนึก ครับผมกรรมการเอ่อตัดสินฟุตบอลก็
ไม่ผ่านขามเปียจังหวะเดียวหลุดมาถึงหมายเลขเจ็ดนะครับปีเกิดที่ของขามเปีย ถูนี้ออกไปครับ เป็นบอลของขามเปียครับจะได้เล่นเข้ามา ขามเปียจะได้ทุ่มเข้ามาครับมาที่หมายเลขหก ย้อยมานะครับตกไปหลังคานนะครับ นาโพตั้งเตะมาจากเส้นประตู จิ้มฉีดยาวมาครับหมดเวลาการแข่งขันที่ขึ้นเวลาแรกครับขามเปี้ยหนึ่งนาโพศูนย์ พักให้น้ำให้ท่าครับเอาเรี่ยวแรงคืนมานะครับว่ากันใหม่ในครึ่งเวลาหลัง วอลเลย์บอลหญิงคู่ชิงอันดับสามก็สู้กันในเซตที่สอง นะครับตอนนี้ดูจากอาการนะครับไม่เห็นสกอร์ นะครับดู ดูหน้าตาของผู้ฝึกสอนภูกระแตแล้วเป็นยังไงครับ ขามเปียตีครับ ภูกระแตตั้งบอลได้ตีขึ้นไปครับลูกนี้ ลงไปในแดนของขามเปียครับเป็นคะแนนของภูกระแต นะครับโดยน้องสายคุณแม่ขอร้อง นะครับเสิร์ฟด้วยหมายเลขสี่ครับพร้อมเป็นคนโก้นะครับ ข้ามไปในแดนของขามเปีย หนึ่งต่อหนึ่งครับหน้าตาดูหน้าตาคนซ้ายแล้วยิ้มแห้งๆอีกหนึ่งเซตครับภูแต่ชอบชอบ หนังชีวิตยาวๆ หัวหน้าทีมครับ ภูกระแตจะไม่ชอบเล่นสองเซตนะครับ มันเร็วไป ผู้ชมอาจจะดูไม่ทัน ส่วนสนามเซปัตตะกร้อนะครับยังทำการแข่งขันอยู่นะครับ ผู้ตัดสินก็มีท่านคุณครูบุญเลิศกับคุณครูน้อยจากสโมสรบ้านเรา ครับสแตนตัดสินก็มาเอง นะครับพี่เลี้ยงบอกว่าไม่รับนะครับไม่รับเป็นธนบัตรนะครับรับเป็นขวดและแก้วนะครับ ก็คือน้ำดื่มนะครับรับน้ำดื่ม น่าจะเป็นนาอินนะครับเขียวอ่อนๆ
ยังโยน เข้าใจอยู่ เอาลูกลูกไปโยนอย่างเดียวไม่ฟังไปเลยเอา
วอลเลย์บอลหญิงก็จะเป็นคู่ชิงอันดับสามจะเป็นพัก ในเซตที่สองนะครับ ต่างคนต่างได้คนละหนึ่งเซตครับขามเปี้ยหนึ่งภูกระแตหนึ่ง สู้กันในเซตที่สามครับเซตนี้สิบห้าคะแนนนะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้เชียร์อย่ากระพริบตา นะครับท่านอาจจะดูไม่ทันนะครับ ส่วนคู่ชิงชนะเลิศนะครับ นั่งรอดูเหงา เหงานอนก็มีครับนายอินเนี่ยนั่งเหงานอนอยู่คุณครูชวนันท์ดูดีๆนะครับ เมื่อคืนนอนตากน้ำหมอกครับดาวตกใส่หน้าหลายคน ขอบตาเขียวคล้ำแสดงว่าอดนอน นะครับ กินข้าวมากและง่วงตอนบ่ายๆ เป็นคู่ชิงระหว่างนายอินโนนาคอยพัฒนานะครับจะพบกับ เรื่องกอนาดีนะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งคู่ครับวอลเลย์บอลหญิงครับหลังจากคู่นี้ นะครับ ให้เกียรติเข้ามาชื่นชมสนามโดยท่านคุณครูเต่าจากนาโพครับสโลแกนครับสูบบุหรี่วันละนิดเป็นพิษต่อปอดสูบบุหรี่ตลอดปอดแข็งแรง สโลแกนคุณครูเต่าครับ <laughs> นะครับสนุกสนานกันครับบนบ้านเฮาครับกีฬาขยายโอกาสทางการศึกษาอำเภอศรีสงคราม เซตที่สามครับสู้กันอีกสิบห้าคะแนน แต้มแรกเป็นของภูกระแต นะครับแต้มต่อไปไม่แน่ครับ เมื่อเช้าเนี่ยรอบรองชนะเลิศนะครับเขาสู้กันทั้งหมดสามเซตนะครับ สู้กันยาวๆ แต่เสิร์ฟเข้าไปครับในแดนของขามเปี้ยขามเปี้ยทิ้งตัวว่าอย่างไรครับลูกนี้ ไม่ผ่านผู้เล่นของภูกระแตตัดภาพมาที่สนามฟุตบอลครับคู่ชิงอันดับสามครับขามเปี้ยพบกับนาโพ ตัดข้างสนามไปครับเป็นบอลทุ่มของนาโพ นาโพสีน้ำเงินครับขามเปี้ยสีเขียว เรื่องก่อนนาดีพบกับนายอินโนนาคอยพัฒนา ขึ้นไปแล้วครับไปแล้วหมายเลขเจ็ดของขามเปี้ยผู้เล่นยกมือรอลูกบอลครับล้ำหน้า แน่นะครับ ยืนกลางมุ้งอยู่ ผู้ตัดสินให้เล่นครับมาแล้วครับมาที่นาโพครับนาโพออกมาสิบสองนาโพ กางเกงสิบสองเสื้อเจ็ด หนาเปียทุ่มเข้าไป นาโพสะกิดเบาๆลูกนี้ เปลี่ยนทุ่มครับ นาโพจะได้ทุ่มเข้าไป หมายเลขเจ็ดนาโพครับ เปิดไปให้หมาย